แห่แชร์เอกสารรับรองการตายคดีผู้กำกับโจ้ โรงพยาบาลดังระบุ ดับจากสารแอมเฟตามีน แห่แชร์เอกสารรับรองการตายคดีผู้กำกับโจ้ที่ปรากฏภาพใช้ถุงดำคลุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต โรงพยาบาลดังระบุดับจากสารแอมเฟตามีน ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ จากกรณีทนายดังโพสต์ข้อความถึงผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติ ผู้บังคับการจังหวัดนครสวรรค์ และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีผู้กำกับของโรงพักในพื้นที่นครสวรรค์เรียกรับผลประโยชน์จากผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย เป็นจำนวนเงิน สอง ล้านบาท แต่เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงใช้ถุงพลาสติกคลุมหัว จนเป็นเหตุให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตนั้น ต่อมาได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกทิติสารอุทธนผล ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ไปปฏิบัติราชการที่สปก.ภาค หก โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่จากตำแหน่งเดิม เพื่อไม่เป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่ ล่าสุดทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้เปิดคลิปวิดีโอขณะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช้ถุงดำคลุมศีรษะนายจิรพงษ์ธนพัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีจนขาดอากาศ และถึงแก่ความตายคาโรงพัก นอกจากปมเจ้าหน้าที่ตำรวจฆ่าประชาชน โลกโซเชียลยังได้เปิดเผยเอกสารหนังสือรับรองการเสียชีวิต ที่ออกโดยโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ นครสวรรค์ ระบุว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวนั้นเสียชีวิตจากพิษสารแอมเฟตามีน ยิ่งทำให้คดีดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าข้อมูลที่โรงพยาบาลให้นั้นขัดแย้งกับความจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ